คำวัดโดยพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิต เรื่องบุพการี บุพการีแปลว่า ผู้ที่ทำอุปการะมาก่อน บุพการีหมายถึงผู้ที่มีบุญคุณ ผู้ที่เคยทำอุปการะแก่ตนมา เช่น เคยเลี้ยงดู เคยให้ หรือเคยช่วยเหลือเกื้อกูลตนมาโดยตรงบ้าง โดยอ้อมบ้าง โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย แต่ทำด้วยจิตเมตตากรุณา หรือด้วยหวังสงเคราะห์อนุเคราะห์เป็นที่ตั้ง บุพการีที่สำคัญคือบิดามารดา ครูอาจารย์ พระเจ้าแผ่นดิน และพระพุทธเจ้า บุพการีจัดเป็นบุคคลที่หาได้ยาก เช่นเดียวกับกตัญญูกตเวที เพราะคนเรามักเห็นแก่ตัว ไม่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลใคร มุ่งแต่จะรับจากผู้อื่นฝ่ายเดียว ผู้ที่ช่วยเหลือเอื้ออาทรผู้อื่นด้วยเมตตากรุณา จึงชื่อว่าผู้ที่หาได้ยาก